นะครับเด้อมาเล่นแถว แถวเขื่อนครับเขื่อนแถวบ้านครับกำลังสร้างครับ มากับน้องไทเกอร์ครับ มาสองคนครับ นี่ก็บริเวณหนอง ครับเบิ่งแมคโครครับ ในหนองครับ มาเลย ไม่ใช่นะครับเด้อ มีไม่ใช่ อ๋อใช่ ครับแมคโครครับ แมคโครกับสิบล้อครับวันนี้ครับ โอเคครับเบื้องข้างหน้าครับ เห็นสองสามครับน่าจะเคยถ่ายรอบนึงนะครับแต่ยังไม่ได้ลงนะครับเด้อเดี๋ยวผมจะลงครับแม่แต่ละคันมีคันซิ่งๆครับ <coughs> เดี๋ยวผสมครับ เป็นไส้สองเครื่องถ่ายครับ <laughs> เป็นทีมงานครับ เคยชมครับเคยชมทีมงาน แหม อย่าลืมตัดออกที่ครับเนาะนะ <coughs> บ่เข้าใกล้เด้อครับเด้อย่าน <laughs> มันไกลๆครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับเด้อ ช่องโป๊ะสายป่วงสกลนครครับเข้ามาเบิ่งมาชมได้ครับ แต่ผมหมักขนาดครับซิ่งขนาดครับ เป็นคันนี้ซิ่งครับ โอ้ยแต่คันซิ่งครับ ขออนุญาตครับ โอ้ยซิ่งครับซิ่ง ซิ่งครับซิ่งซิ่ง โอ้ย สุดยอดครับ โอ้ โอ้ แน่นอนครับ อะไรครับเข้าใจแล้วครับ อ๋อ โอ้ยเร็วครับ อ๋อ ฮีโน่ครับฮีโน่ครับคันนี้ อ๋อฮีโน่ครับฮีโน่ครับ มาเส้นไหนครับมาเส้นนี้บ่ครับ มาครับมาครับ โอ้ฮีโน่ครับฮีโน่คันนี้ครับฮีโน่ครับ ฮีโน่ครับฮีโน่ครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับออกตัวแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้ยเนี่ยเน็ตเอียงครับหยัดเต็มสติงครับ คันนั้นไปครับคันนี้เข้าครับ บี สองหกครับโอ้ยเนี่ยนะเดี๋ยวนะเจอคันซิ่งครับ ฝั่งนั้นซิ่งครับ เดี๋ยวครับ ขอเบิ่งสิบล้อซิ่งกันครับ โอ้ แน่นอนครับแน่นอนครับ ของแท้ครับ แคท หมายเลขสิบสี่ครับ สามสองศูนย์ดี แมคโครคันนี้ครับ ตัวนี้ฮิโน่รุ่นใดครับเบิ่งบ่ครับ เอฟ เอ็ม สอง พี แต่ไม่รู้ว่าตัวใดครับ ออกมาแล้วครับ ซิ่งครับซิ่ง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  โอ้ยฟิวฟิว โอ้ โอ้โหแน่นอนครับ สุดยอดครับโอ้โห ของแท้ครับของแท้ โอ้ แน่นอนครับต่อคันนี้ครับคันนี้บซิ่งครับ อารัดจะซิ่งขนาด ว่า สิบล้อไปครับไอ้มาโคครับ หนึ่งคนนี้ครับซ้ายขวาครับ แคทครับ ตอนนี้ยังรองานอยู่ครับ งานก็จะประมาณนี้ครับ บรรยากาศเย็นๆครับ นิ่มๆครับ เบอร์สิบห้า มาแล้วครับ แปดแปดเท่าครับ โอ้ยคันนี้แน่นอนครับ ของแท้ครับของแท้ครับ ของมาหาเขาแน่นอนครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ
ช่องช่องไหนเนี่ยครับ
โป๊ะสายป่วงสกลนครครับ
ยังเอานะ
โป๊ะสายป่วงสกลนคร
โอ้ครับ
อ่ายูทูบไปแม่ว่าอยู่ซิ่งเลย ไปแล้วครับสองคัน <laughs> ไปแล้วครับ โอ้ย คันนี้คือซิงเดี๋ยววะ <laughs> รอบนี้คือซิงเดี๋ยววะ เข้าโค้งครับ แม่ มาแล้วครับมาแล้วครับ ตามสไตล์ครับ ซิ่งครับ โอ้ยเข้าโค้งครับเข้าโค้งครับ เข้าโค้งครับ <laughs> เบิ่งการเข้าโค้งครับ ว้า ต่างประเทศเห็นอายนะครับสิบล้อเข้าโค้งครับ แน่นอนครับแน่นอนครับ โอ้คันนี้แน่นเลยครับเด้อ แคทข้างขวานี่น้องเกอร์ว่าหยัดเต็มที่ขนาด มาแล้วครับมาแล้วครับสองคันครับ โอ้ยเข้าโค้งครับเข้าโค้งครับ ผมมาเข้าโค้งครับ แอนเดียดครับ โอ้ อาลีวะ ขอแฟนเร็วๆนะครับเด้อ มาแล้วครับ เอ็น สิบห้าครับ สุดครับ แต่ว่าได้ใจก็คือมิตซูบิชิฟูโซครับคันนะครับ กับฮีโน่อีกคันหนึ่งนะครับโอ้ยเด็ดครับแน่นอนครับซิ่ง <laughs> มาแล้วครับฟังแต่เสียงครับจำได้ครับฟิวฟิวนี่แม่นเลยครับ ซิ่งครับ แม่ถึงใจไว้โจครับ โอ้ เลยครับเลยไปลงคุณครับ อือหือ แน่นอนครับแน่นอนครับ วัยรุ่นครับผมท้องพร้อมครับ โอ้คันนี้มุ้ยมุ้ยฝาท้ายดิวะ <laughs> มุ้ยฝาท้ายกับเด็ดครับยัดได้เต็มครับ แน่นอนขนาดครับ มาแล้วครับ เอฟ เอ็ม วัน ครับตัวนี้
เอาตอน
ฮะ
เราขึ้นมาพักเลย
อะไรก็
เราขึ้นมาพัก
พักยัง
แล้วก็มานั่ง
โอ้โห คันไหน
ลงมามีหาเขาตอน
มาแล้วครับ โอ้หยัดแน่นขนาดครับ ตีโค้งครับ มาแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้ยท่อโอ้ยลืมเห็นท่อ <laughs> โอ้ย มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วสายซิ่งเข้ามาแล้วครับ ได้ยินแต่เสียงครับ โอ้ย แน่นอนครับ เห็นแต่หลังไหวๆครับ เบิกขึ้นโน้นอยู่ครับ กำลังเบิกโน้นครับ ไปครับเตรียมตัวแล้วครับ
มันหนักมาแล้วกัน
มาแล้วครับสองคันครับ โอ้สองคันนี้แน่นอนครับเนี่ยสองคันนี้ครับ <laughs> ผมเข้าโค้งแล้วครับ ไปแล้วครับ หลากหลาย โอเคครับ มาแล้วครับไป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 ครับเก็บนะครับ ไปแล้วครับ เก็บงานครับวันนี้ครับ โอเคครับผม ไปแล้วครับ คันแรงครับโอ้ยแก่ดังเหรอ แก่หลายกันนะครับ แรงทั้งปีครับ สุดยอดครับ สุดสุด ซิ่งซิ่งครับซิ่ง ซิ่ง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 โอ้ยแน่นอนครับแน่นอน แน่นอนครับแน่นอน
โอ้มาตัวนี้แล้วกัน
ครับ
พูดกัน
<laughs> โอ้แน่นอนครับนะ จัดไปครับ อ๋อแก่ลายหยัดลายขนาดเลย สุดๆเป็นจะท่ายครับ แม่นปะ โมแม่นโมแม่นโมแม่น แม่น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  สุดๆเลยล่ะดิ สุดๆเลยดิ สไลด์โค้งครับ เอ้า แน่นอนครับ ของแท้ เอ้ยมักขนาดเลย
โอเค
ไปครับนี่ขากลับครับรถเป้าครับ แต่ว่าบนซิ่งเขาคันนั้นครับ เบอร์สิบสามครับตัวนี้ ต้องคั้นมาโอ้ฝาท้ายบุมีครับ <laughs> ฝาท้ายบุมีกันนี่ ต้องคั้นนั่นครับแน่นอนกว่าครับ มาแล้วครับขึ้นมาแต่เบาะแล้วครับ แล้วคันนี้ยังใหม่เนาะฮีโน่คันนี้เนาะ กิ๊กกิ๊กเลย
F F M
เอฟ เอ็ม สองบ่
M วัน M
เอฟ เอ็ม ทู พี บ่
ใหม่ล่าสุด
ตัวนี้ตัวนี้บ่
ใหม่ล่าสุดนะใหม่
บ่แม่นบ่แม่นล่าสุด
แต่ใหม่
โอ้ แน่นอนแน่นอน โอ้ฝาท้าย <coughs> ฝาท้ายสีสันว่ะ นิ่มๆครับคันนี้ครับ ฟูโซ โบซิ่งครับโบซิ่ง สบายๆครับ อืมสบายๆ โอ้ย คันนี้คือเป็นตาซิ่งแท้ มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ จวดครับจวดจวดจวด โค้งครับโค้ง เต็มสปริง <laughs> แน่นอนครับโอ้ เขาโค้งร้อยหกสิบครับ <laughs> หนักกว่ามอเตอร์ไซค์ โอ้ของแท้ครับของแท้ครับ มึงไว้ครับ ฮะ
ว่าว่าไร
มาแล้วครับมาแล้วครับ สิบล้อคันนี้โอ้ยงามครับสติกเกอร์สวย โอ้ยแน่นอนครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ มาแล้วครับสายซิ่งมาแล้วครับ ฝั่งนั้นสายซิ่งครับ มาแล้วครับ โอ้ยมีคันมาสวนครับ แล้วไปซิ่งจ้อยโอ้ย สายซิ่งครับสายซิ่งครับ มา สุดยอดขนาดเลยหมักขนาด ไปแล้วครับโอ้ย โอ้ย มาแล้วครับ ขากลับครับรถเป่าครับ ฮีโน่ครับคันนี้ครับฮีโน่ ฮีโน่ครับฮีโน่ครับโอ้ยแน่นอนครับคันนี้ครับ เขาโค้งครับโอ้ยมากหลาย อ่าสุดยอดครับ มาแล้วครับขวัญใจมหาชนครับคันนี้ซิ่งครับ ฟูโซ่ครับมาแล้วครับรถเป่าครับ เดี๋ยวเข้าโค้งครับ ไปแล้วครับแปดแปดครับ แปดแปดครับเอ้า ไปหุ่นจ้ะ
ลงเอาเลย
เออไปเอาไกลๆเดี๋ยวมั้ง โอ้ย ไปแล้วครับ
ไปหาขวัญใจของเราครับ
อยากไปหาขวัญใจอยู่แล้วเดี๋ยว
ก่อน
เดี๋ยวย่างไปหาขวัญใจเลย
ไปครับ
เดี๋ยวครับ
ผมไปเลยครับไปเลยครับ
มาครับ น้ำน้ำก่ำครับ ครับตอนนี้ก็ตามติด ขวัญใจมหาชนครับสายซิ่งครับ มิตซูบิชิฟูโซ โอ้ในใจครับคันนี้ครับ แม่ มีร้านขายของซื้อเอ็มร้อยให้เลยครับนี่ ซื้อเอ็มร้อยให้เราเลยนี่ครับ แน่นอนครับครับคันนี้ครับถึกใจขนาด ของแท้ครับ มาแล้วครับ คันนี้คันนี้
แม่น
แม่นครับแม่นแม่น เข้าโค้งครับ โค้ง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  แม่นแม่นแม่น แม่นอันนี้ครับแม่ มีสองคันครับไซซิ่งครับ <laughs> แน่นอนครับแน่นอน มาแล้วครับมาแล้วครับ สายซิ่งครับครับ ว่าขนาดจะไปยืนหุ่นไม่ต้องเห็นล้านเนาะยืนหุ่น มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ ของแท้ครับ โอ้ โอ้หมักเสียงขนาด ไปแล้วครับ เขาจะนั่นเลิกงานแล้วมั้งนี่ เอาไปใส่ เอาไป
ลงลำนี้
เอาลงนี่ปะ สไลด์โค้ง โค้สามคันครับอยู่ซึ่งนี่ครับ ฟิวเห็นไหม มาแล้วครับแต่ไกลๆครับมาแล้วครับ โอ้ยเสียงในใจครับ ซิ่งครับซิ่ง โอ้ยถึกใจครับนะครับ แปดแปดแปดครับโอ้เขาโค้งครับเขาโค้งครับ แน่นอนครับ เต็มสติง โอ้ยร้านค้าบุอยู่ไกลน่าซื้อ เครื่องดื่มให้นี่ แต่สู่คันของมิซูบิชิฟูโซ่มาเลยครับ ตัวนี้ฮีโน่นี่บ่ค่อยเป็นไรครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ อาจจะสล้ออีกทางครับผมอาจจะตันทางเพื่อนครับ อะไรครับตันทางเพื่อนอะไรครับ มา
ลงช่องไหนพี่
โป๊ะสายป่วงครับ โป๊ะสายป่วงสกลนคร
โกสายพวก
ครับผมโป๊ะสายป่วงสกลนคร
โกสายพวก
ครับผม YouTube ครับผมครับ
ได้ได้ตามติดตาม
สุดยอดครับ นะครับสองคันครับ มาแล้วครับเก็บแล้วครับลงแต่รถประทันนะครับ ลงแต่รถประทันครับ ยกล้อแล้วครับ โอ้ค่าไม้ครับค่าไม้ครับ ปล่อยก้นครับ แม่พอดีขนาดเลยครับ แน่นอน คันนี้น่าจะรอเก็บครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ มา เอาไปเก็บครับขับมาเลิกงานครับ ไปแล้วครับ ทั้งหมด สี่คันครับเก็บสี่คันครับ นี่ซูมนะครับนะสิบซัดจังหน่อยครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ แถมครับแถมครับ มานี่ครับ ต่อแมคโคร สิบร้อยคันหนึ่งครับ ไปแล้วครับ โอ้ยเข่าโค้งครับ พ่อเจ้าแม่เจ้า ของแท้ครับ ขอซูมครับภาพเทบซัดนะครับนะ ซูมครับขยับแห้งมาเลยครับ โอเคครับ